สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกท่านครับ สวัสดีผู้ติดตามใหม่ติดตามเก่าครับ ก็สวัสดียามเช้าครับนี่ครับ หน้างานวันนี้ครับ หน้างานวันนี้ก็ประมาณ สี่ห้าไร่ครับ เพราะว่ามันเป็นงานซ่อมครับ งานซ่อม คลิปนี้ก็จะมาแนะนำหรือว่า มาบอก มาแนะนำบอกวิธีการทำปีกปีกรูปโรตารี่ครับนี่ครับ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งแปดสาม เอฟ ครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ครับ ก็ มาดูวิธีกันเลยนะครับ ว่ามีอุปกรณ์ตัวไหนบ้างอะไรบ้างครับ อุปกรณ์เดิมมาจากรถก็จะมีครับนี่ครับ สลักครับ สลัก สลักหนึ่งตัวครับ ก็มันจะมีแถมมาให้กับ ตัวยกแขนกลางครับ ตัวยกแขนกลาง ตัวยกแขนกลางก็จะมีว่างตัวครับ ปกติมันก็ มีมาของโรตารี่ต่างหากครับ ของโรตารี่ของ ผานต่างหาก มันก็เอามาใช้ได้ครับนี่ครับ แล้วก็จะมีเหล็กครับ ใช้เหล็ก แบบนึง ตัวนี้ก็เป็นเหล็กเก่าๆครับ เหล็กเก่าๆที่มีครับที่ เหลือใช้ครับ เพราะว่า ตามเศษเหล็กเราไม่ต้องใช้เหล็กใหม่ก็ได้ แต่ท่านไหนที่มีทุนก็นี่ครับ สิบ สามสิบเก้าครับ สามสิบเก้าเซน สี่สิบเซนก็ได้ครับ กำลังดีครับ แล้วแต่คนชอบครับ ชอบ ชอบกว้าง ชอบยาว ชอบกว้างเท่าไหร่ก็ จัดเลยครับ ตัวนี้ผมจัดอยู่ที่ สามสิบเก้าครับ สามสิบเก้า แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้อยู่ที่ วัดยากครับ ถ่ายคนเดียวครับ สิบเก้าเซนครับ สิบเก้าเซน ระดับตรงนี้ก็ ส่วนโค้ง ยี่สิบสามครับ ตามจริง ตามจริงของผมมันสั้นแค่นี้นะครับ ลองเลยลองต่อมาอีกนิดนึงครับ มันก็ความสวยมันก็แตกต่างกันครับ ตัวนี้มันมันความยาวไม่ได้ครับ ตัวนี้เป็นตัวทดลองนะครับ อาจไม่สวยเท่าไหร่นะครับ แต่เน้นใช้งานได้จริงครับ ช่วงพับนะครับ ช่วงพับ ช่วงพับ นี่ครับ ช่วงพับก็เจ็ดเซนครับ นี่ครับ ก็แล้วแต่คุณชอบว่าจะชอบพับยาวพับสั้นครับ สิบสอง นี่ครับ นี่ครับ วิธีการตัดก็ ไม่ยากครับ เราไม่ต้องตัดให้มันขาดนะครับเราไม่ต้องตัดให้มันขาดนะครับ ไล่ไปทีละจุดก่อนนะครับ ว่ามีอย่างเนี้ยนะครับก็เฮ็ดบ่ยากนะครับ ใส่อุปกรณ์ก็บ่หลายนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ช่วงพับนะครับ ช่วงพับมันก็สิเป็นประมาณนี้นะครับ เขาก็เอาลูกหมูนะครับลูกหมูพานะครับ เขาตีเป็นแนวเส้นนะครับ ตีเป็นแนวเส้นแล้วก็เอาลูกหมูพามาเลยนะครับพาตามแนว ที่เขาอยากพับนะครับพาเขาจะพับให้มันโต โตดินโตน้ำนะครับ สูงน้อยส่ำใดนะครับเขากับพับ เขากับพับส่ำนั้นนะครับอยากพับสูงอยากให้มันขึ้นสูงขึ้นต่ำนะครับเขาก็เจียมาเลยนะครับตัด ตัดบ่ให้มันขาดนะครับ พอตัดมาได้ระยะที่เขาต้องการแล้วนะครับ เขาก็ใส่ไปแจเลื่อนนะครับงัดนะครับงัดพับขึ้นมานะครับ อยากให้มัน พับน้อยพับหลายส่ำใดเขากับ หักขึ้นมานะครับ แล้ววันนี้เขาก็มาเชื่อม เชื่อมตามแนวที่เขาตัดนะครับ เชื่อมแล้วก็หาเหล็กมาดามนะครับตัวนี้เป็นตัวทดลองนะครับอาจจะบ่หรูหรา อาจจะบ่ดีปานใดนะครับ นี่นะครับต่อมา ต่อมาก็สิมีเหล็กนะครับประมาณหนาประมาณห้ามิลนะครับห้ามิลหกมิลนะครับ กะเจาะหู เจาะหูแหละครับเจาะหูตัวนี้แล้วแต่ผู้มักนะครับใช้ความหนาความยาวนะครับพอตำแหน่งตัวนี้นะครับ นะครับมันก็สิมา ประกบกันประมาณนี้นะครับ นี่นะครับตัวนี้ก็ตัวนี้มันเป็นหูอยู่แล้วนะครับนี่ครับหูก็ ใส่หลวมตัวนี้นะครับสามารถตัวนี้แง่เขาได้นะครับนี่แง่เขาได้แล้วก็ล็อกได้นะครับ เขาก็มาเชื่อมติดน้ำฝาโรตารี่อีกฝั่งหนึ่งนะครับมันก็จะ มาประมาณนี้ครับ มาประมาณนี้นะครับ มาประมาณนี้นะครับมาประมาณนี้ พอหูมันตรงกันนะครับนี่ครับ กะวิธีการเฮ็ดกับบ่ยากนะครับ นี่ครับ ผมกับเบิ้งกับ กะเดาเดาเฮ็ดไปนะครับก็เห็นเข้าเจ้าเพิ่นเฮ็ดลองเบิ่งผมก็ เอามาลองเฮ็ดเบิ่งนะครับนี่ครับ ก็ใส่ดีนะครับถือว่าใส่ดีนะครับนี่ วิธีการล็อกก็สิประมาณนี้นะครับบ่หลุดบ่หายบ่เสียนะครับแต่ว่าก็สิระวังหนัก สิระวังยากแน่นะครับเพราะว่า เวลาหางมันตำหางหยังไม่ใช่เฮาลืมยกหางประมาณนี้นะครับมันก็สิ ระวังยากแน่นะครับนี่ครับ มันก็สิประมาณนี้นะครับมันพอเฮาล็อกกันแล้วมันก็อยู่ประมาณนี้ครับ นี่นะครับ ล็อกนะครับเชื่อมใส่ตัวนี้เลยนะครับ เชื่อมใส่เลยนะครับ ตัวนี้ก็สิตัดอยู่ประมาณ สามเซนครึ่งนะครับ สามเซนครึ่งนะครับสามเซนครึ่งแล้วก็เจาะหูนะครับให้ระยะมันพอดีนะครับตัวนี้ของผมมันมีหูอยู่แล้วนะครับมันส่วนมากก็เป็นเหล็กเก่านะครับ เหล็กเก่าที่มีอยู่น้ำบ้านอยู่แล้วนะครับเหล็กเก่าที่มีอยู่น้ำบ้าน ก็ สิบ่ได้ซื้อนะครับ สิบ่ได้ซื้อเลยนะครับอุปกรณ์ที่เฮ็ดบ่มีอยู่น้ำบ้านนะครับเพราะว่า ซื้อมาเฮ็ดขาดนะครับ จะเป็นเหล็กจะเป็น ตัวนี้ก็ตัดออกจากรถเกี่ยวนะครับแต่ก่อนก็ครับรถเกี่ยวนะครับเหล็กตัวนี้ตัดออกจากรถเกี่ยว ก็เหลือใส่ก็เลย เอามาดัดแปลง ใส่ประโยชน์ต่อไปนะครับดีกว่าขายถิ่มนะครับ เพราะตัวนี้นะครับลืมบอกนะครับ พอเราดัดตัวนี้ได้องศาแล้วนะครับดัดตัวนี้ได้องศาส่วนโค้งส่วนพับของมันนะครับส่วนที่จะโต้น้ำโต้ดินนะครับ ประมาณไหนประมาณไหนนะครับ วันนี้เรากะมาตัดตัวนี้นะครับ จะให้เบิ่งนะครับ นี่นะครับตัดเหล็กขางนะครับ เหล็กขาง เหล็กขางตัวนี้นะครับเราเอาตัวนี้ทาบเลยนะครับ สมมติว่ามีแผ่นเหล็กมาแล้วเราก็เอาตัวนี้ทาบแล้วเราก็วาดแล้วเราก็ตัดตามนะครับช่วง ช่วงโค้งช่วงเอียงนะครับของของเหล็กตัวนี้นะครับเราก็ตัดแล้วเราก็มาเชื่อมติดกันนะครับ เชื่อมแปะ นะครับตัวนี้ก็เป็นบานพับประตูนะครับบานพับประตูบ้าน ที่ว่าใส่ที่บานพับประตูหน้าบ้านทั่วไปนะครับ หรือว่าท่านใดที่ใส่เป็นบานพับ ฝาปิดรถดำก็ได้นะครับตัวนั้นสิง่ายนะครับตั้งองศามันง่ายกว่าตัวนี้นะครับแนะนำเป็นตัวนั้นดีกว่านะครับ เพราะว่าผมมีตัวนี้ผมเลยใส่ตัวนี้นะครับจะถามว่าตัวไหนมัน สะดวกองศาดีกว่าก็บานพับ บานพับฝาปิดรถดำนะครับตัวนั้น จะดีกว่าแล้วก็ ง่ายในการติดตั้งนะครับตัวนั้นจะง่ายกว่านะครับตัวนี้มันสิตั้งองศาอย่างแน่นะครับ ตามที่ผมเห็นนะครับผมว่าตัวนี้มันตั้งองศาอย่างแน่ เพียงแค่ว่าผมมีตัวนี้แล้วนะครับผมมีตัวนี้แล้วผมเลยใส่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นบานพับซื้อมาเฮ็ดขาดนะครับนี่ครับซื้อมาเฮ็ดขาด นี่ครับขาดถอดออกนะครับปีนี้ถอดออกเพราะว่าดินมันโลมนะครับ พอใส่ขาดแล้วมันหนักนะครับมันมันดันลงไปประมาณนี้นะครับ แต่ว่าก็อนาคตก็ว่าสิเฮ็ดฝาเล็กคำตรงนี้นะครับเล็กคำไปนี่นะครับก็ฝากติดตามเบิ่งนะครับ ว่าดีเป็นแบบใดนะครับเดี๋ยวสิมารีวิวให้เบิ่งทายให้เบิ่งนะครับ เฮ็ดฝาคำเฮ็ดขาคำตรงนี้นะครับให้มัน ให้มันคำคำลงไปหาเหล็กตัวนี้นะครับคำยันไว้นะครับ แล้ว ฝาโรตารี่มันก็สิเงื้องขึ้นประมาณนี้นะครับเงื้องเงื้องขึ้นคือว่าในระยะที่พร้อมใส่งานเลยนะครับ ตัวนี้นะครับก็ฝากติดตามต่อไปนะครับ ตัวนี้ก็สามารถถอดได้นะครับก็มีน็อตล็อกตัวเดียวนะครับนี่ครับเบอร์สิบเจ็ดนะครับเขา เจียออกหรือว่าตัดออกหรือว่าต่อออกเลยมันก็ออกนะครับนี่ตัวนี้นะครับเชื่อมไว้บ่หลายแต้มไว้กันตัวนี้รุดซื่อๆนะครับ นี่นะครับ พอเขา เอาน็อตตัวนี้ออกเขาก็สามารถถอดออกเลยนะครับเพื่อเขาบ่ใส่นะครับหรือว่า เกิดเหตุการณ์ที่ แบบว่า ตำแล้วมันงอมันหยังนะครับเขาก็สามารถถอดออกได้นะครับ นะครับวิธีการเฮ็ดกับบ่มีหยังยากนะครับ ก็สิได้ตัดตรงนี้น้อยนึงนะครับตัดออกนี้แล้วก็เชื่อม ตั้งองศานิดหน่อยนะครับนี่เหล็กก็สิประมาณประมาณนี้นะครับเพราะว่าก็บ่ได้ใส่อิหยังหลายนะครับอุปกรณ์ก็บ่มีหยังมากมายนะครับ ก็เป็นเศษเหล็กเก่าๆนะครับที่มีอยู่นำบ้านที่เหลือนะครับก็เก็บมาดัดแปลงมาประดิษฐ์ใส่นะครับ ก็สิประมาณนี้นะครับ เหล็กความหนาของเหล็กก็ บ่หนานะครับนี่ครับประมาณ สี่ถึงห้ามิลนะครับ ปอมันก็มีส่วนหนาส่วนบางนะครับก็ พอใส่ได้นะครับก็เน้นใส่งานจริงนะครับ อาจจะบ่ สวยงามบ่หรูหรานะครับ เริ่มแรกคิดก็งามอยู่นะครับพอตำนั่นตำนี่เนี่ยมันก็ สิบ่งามปานใดนะครับ แต่ว่าเรื่องการใช้งานใช้ได้แน่นอนนะครับ เพราะว่าเน้นเน้นใช้งานจริงนะครับ อาจจะบ่สวยบ่งามนะครับ อุปกรณ์ก็มีประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ตัวละ บ่น่าจะเกินสี่สิบบาทนะครับสองตัวนะครับ ตัวละสี่สิบบาทนะครับ คู่หนึ่งประมาณนี้นะครับนี่ หาเศษเหล็กน้ำน้ำลานก็ จะน่าสิบ่แพงนะครับ น้ำลานของเก่านะครับหรือว่าน้ำลานซ่อมลานหยังนะครับขอซื้อน้ำเพิ่นนะครับ ก็สิบ่แพงปานไหนนะครับ มันก็มีประมาณนี้ก็ใส่ได้จริงนะครับ ถือว่าผ่านนะครับสำหรับปีนี้นะครับ ถือว่าซอยได้หลายนะครับ ปีนี้นะครับผ่านนะครับ ก็หน้างานออกมาดูดีแน่นอนนะครับ เพราะว่าจะเป็นหน้าน้ำ หน้าดินแห้งนะครับใส่ได้ดีแน่นอนนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบไปส่ำนี้นะครับก็มาแนะนำมาบอกวิธีการเฮ็ดประมาณนี้นะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ต่อไปนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะเฮ็ดนะครับ แนะนำเพื่อเป็นแนวทางนะครับ อาจจะบ่สวยอาจจะบ่หยังปานใดนะครับก็คอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ นี่ครับ ปีกรูปดินนะครับมันก็สิออกมาประมาณนี้ครับ ออกมาในลักษณะนี้นะครับ เฮ็ดให้งานเขาออกมาดีนะครับ ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับพบกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ